สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะโน้ตจะมาพูดนะคะเกี่ยวกับ ห้า วิธีการนะคะในการที่คุณเนี่ยจะสามารถยกระดับชีวิตของคุณขึ้นมา ได้ในทุกๆ area ที่คุณต้องการเลย ดีไม่ดีอ่า นะคะเรามาฟังกันนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขั้นที่หนึ่ง คือ คุณต้องระบุก่อนค่ะว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มาตรฐานเดิมที่คุณมีอยู่ตอนนี้คืออะไร สมมติว่าโน้ตยกตัวอย่างเช่นด้านสุขภาพแล้วกันเนาะ มาตรฐานเดิมตอนนี้ของโน้ตที่โน้ตมีอยู่เนี่ยก็คือ โน้ตมีน้ำหนักตัวอยู่ที่หกสิบกิโลกรัม สมมตินะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่หกสิบกิโลกรัม และมาตรฐานใหม่ ที่โน้ตต้องการที่ต้องที่โน้ตต้องการยกระดับขึ้นมาเนี่ยก็คือโน้ตอยากมีน้ำหนักตัวอยู่ที่ ห้าสิบสามกิโลกรัม อืมนี่คือมาตรฐานใหม่ที่โน้ตตั้งเอาไว้นะคะ ขั้นแรกนะก็คือให้ระบุว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันคืออะไร มาตรฐานเดิมที่คุณเป็นอยู่ ระบุแยกย่อยมานะว่าจะเป็นด้านสุขภาพการเงินความสัมพันธ์นะคะในที่นี้โน้ตยกตัวอย่างเรื่องสุขภาพแล้วกันเนาะ จะได้เห็นชัดนะแล้วก็ พอคุณ รู้แล้วว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่กับสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันคืออะไรชัดเจนละ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือว่า คุณนะคะจะต้องหาเหตุผลค่ะ หาเหตุผลว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมาตรฐานเดิมที่คุณเป็นอยู่อ่ะคุณรู้สึกว่า คุณไม่พอใจอ่ะเออ ให้เชื่อมโยงนะคะหาเหตุผลให้ได้มากที่สุดนะให้เชื่อมโยงกับความเจ็บปวดกับความรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ หาออกมาให้ได้มากที่สุด นะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ยิ่งคุณหาออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าไหร่เนี่ยจิตใต้สำนึกของคุณค่ะมันจะเริ่ม activate มันจะเริ่มถูกกระตุ้นทำงานแล้วก็มันจะเริ่มขวนขวายหาสิ่งที่ดีขึ้นกว่านี้ เก็ตไหมถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกว่าสบายๆแบบว่าเออไม่เป็นไรชิลๆบอกได้เลยว่าชีวิตคุณไม่มีทางเปลี่ยนในด้านในด้านที่คุณต้องการแน่นอน เก็ตปะ เพราะฉะนั้นค่ะ ข้อที่สองคืออะไร หาเหตุผลนะคะเชื่อมโยงกับความเจ็บปวดของคุณให้ได้มากที่สุด นะคะ เช่น ยกตัวอย่างเช่นที่โน้ตยกตัวอย่างเรื่องสุขภาพใช่ไหมก็คือ โน้ตมีน้ำหนักตัวอยู่ที่หกสิบกิโลกรัม เหตุผลที่โน้ตรู้สึกว่าโน้ตไม่พอใจอย่างมากเลยรู้สึกว่า ไม่ชอบอ่ะเออ ข้อหนึ่ง รู้สึกว่า แต่งตัวไม่สวย อ่า ข้อสองรู้สึกว่าตัวเอง ใส่ใส่ชุดแล้วพุงโยอ่ะเออไม่มีเสน่ห์ใช่ไหมข้อสามโน้ตรู้สึกว่า โน้ตขาดความมั่นใจไม่มีความมั่นใจเลยอ่ะอ่า ข้อสี่รู้สึกว่าโอกาสในการทำงานอ่ะมันเข้ามาหาเราอ่ะทำให้เราพลาดบางงานบางงานไปอย่างเงี้ย ข้อห้ารู้สึกว่าบุคลิกภาพเราไม่ดี ใช่ไหม ข้อหกรู้สึกว่า เวลาน้ำหนักตัวเยอะขึ้นอ่ะทำให้ อืดอาดไม่กระฉับกระเฉงทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรเนี่ย อ่ะข้อเจ็ด เอาอีก เรารู้สึกว่า เฮ้ยถ้าฉันน้ำหนักตัวมากมากขึ้นกว่านี้อีกอย่างเงี้ย อาจจะ หกสิบ หกสิบห้าอย่างเงี้ย ยิ่งนานวันไปถ้ายิ่งฉันไม่ดูแลสุขภาพฉันอาจจะมีโรคหัวใจเบาหวานความดันอะไรตามมาได้ ทำให้ อนาคตเราอาจจะต้องเสียเงินค่ารักษาพยาบาลเยอะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เราข้อเหล่านี้ก็คือที่โน้ตยกตัวอย่างมาเป็นข้อที่โน้ตรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะฉันอยากจะ ปฏิวัติฉันอยากจะเปลี่ยนตัวเองฮะใช่ไหม อ่ะ ต่อไปข้อที่สาม นะคะ ข้อที่สามก็คือว่า คุณค่ะ จะต้องรู้สึกว่าคุณตื่นเต้นอะตื่นเต้นกับมาตรฐานใหม่ที่คุณตั้งเอาไว้ นะคะ สมมติว่าโน้ต โน้ตมีมาตรฐานใหม่ของโน้ตเนี่ยอยู่ที่น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสามกิโลกรัมนะคะ และโน้ตสิ่งที่ทำให้โน้ตน่าตื่นเต้นรู้สึกว่า ถ้าโน้ตได้มันมาแล้วเนี่ยโน้ตจะรู้สึกว่าโน้ตดีใจที่สุดเลยก็คือว่า โน้ตจะรู้สึกว่าโน้ตมีความมั่นใจ นะแล้วจะรู้สึกว่าโน้ตเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีนะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรง ใช่ไหมมีแบบ energy ในการทำงานไปติดต่องานหรือทำอะไรรู้สึกเราเรามีความมั่นใจ ทำให้งานออกมาดี อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรืออาจจะรู้สึกว่าอ่ะที่สำคัญเราจะรู้สึกว่า เรา เราเป็นโค้ชใช่ไหมเราต้องแบบ เจอกับคนเยอะๆอะไรเงี้ยทำให้โอกาสในในในหน้าที่การงานของเราดีขึ้น อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ ให้คุณเขียนออกมาค่ะว่า คุณเชื่อมโยงความพึงพอใจกับเป้าหมายใหม่หรือมาตรฐานใหม่ของคุณอะไว้ว่ายังไง list ออกมาเหมือนเดิมนะคะ list ออกมาให้มากที่สุด นะ ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี ต่อไปนะคะพอคุณข้อหนึ่งข้อหนึ่งที่เมื่อกี้ที่เราบอกไปคือว่าคุณต้องรู้ใช่ไหมว่า คุณ อยู่ระดับไหนแล้วสิ่งที่คุณต้องการอะคือจุดไหนใช่ไหมรู้จุดที่คุณต้องการ รู้ว่าคุณอยู่จุดไหนและจุดที่คุณต้องการไปคือจุดไหนระดับไหนข้อสองก็คือ อะไรคะเชื่อมโยงความเจ็บปวดเข้ากับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ให้ได้มากที่สุด ใช่ไหม ข้อสามก็คือ เชื่อมโยงความพึงพอใจ กับเป้าหมายใหม่หรือมาตรฐานใหม่ในชีวิต ถ้าถ้าคุณได้มันมาแล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกตื่นเต้น คุณจะรู้สึก happy ดีด้ายังไงบ้าง list ออกมาให้มากที่สุด พอคุณได้หนึ่ง สอง สามเสร็จปุ๊บ มาข้อสี่ค่ะ ข้อสี่ก็คือนะคะ ให้คุณน่ะ ตื่นเช้ามาทุกๆวัน ฝึกนะคะ ใช้วิชาจินตนาการค่ะ อืม ฟังไม่ผิดค่ะ ฝึกจินตนาการ จินตนาการอะไร เวลาคุณตื่นเช้ามาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่คุณทำเลยก็คือว่า ให้เวลากับตัวเอง ห้า นาที อย่างน้อย ห้า นาทีนะ จินตนาการว่าถึงภาพในอนาคตนะคะ สิ่งที่คุณต้องการจะ สิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้น ในมาตรฐานใหม่ที่คุณต้องการจะได้ สมมติว่าของโน้ตเนี้ย โน้ตอยากมีน้ำหนักตัวที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัม โน้ตตื่นนอนมา โน้ตก็จะจินตนาการว่า เออเนี่ย ถ้าฉัน อนาคตในอนาคตอะฉันน้ำหนักตัวที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ฉันจะรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ บุคลิกภาพดี ใช่ไหม ฉัน มีพลังงาน ฉันมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น ฉันหาเงินได้มากขึ้น นั่นนู่นนี่ เนี่ย จินตนาการไป ฝึกจินตนาการไปนะคะ ถ้าคุณ อาจจะ ถ้าคุณเอาไปใช้ในด้านที่ ด้านการเงินเนี่ย คุณก็จินตนาการว่า ภาพในอนาคตอะที่คุณต้องการอยากให้มันเป็นอะมันคืออะไร อืม ใช้ได้หมดเลยนะคะ ทำไมต้องให้จินตนาการ อืม อยากรู้ไหม ก็เพราะว่าการที่คุณจินตนาการนะคะ มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ทำงาน จิตใต้สำนึกของคุณมันไม่รู้นะคะว่าอะไรคือความจริง อะไรคือ คือ ภาพหลอก ภาพจริงภาพหลอกมันไม่รู้ มันรู้แค่ว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในหัวคุณ มันคือความจริงทั้งหมด เก็ตไหม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณหมั่นจินตนาการถึงสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณต้องการบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้จิตใต้สำนึกนะคะ ดึงดูดนะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเนี่ย มันจะดึงดูดในสิ่งที่คุณต้องการมานะ ลองทำดูนะ อันนี้เจ๋งมาก ข้อที่ห้านะคะ ก็คือว่า คุณจะต้องสร้างความสามารถ ของคุณให้คู่ควรกับมาตรฐานใหม่ที่คุณตั้งขึ้นมา เก็ตไหม เช่น ถ้าคุณเนี่ยมีรายได้อยู่ที่ สมมติ อ่า มีรายได้อยู่ที่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย คุณอยากได้มีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องมี mindset แบบไหน ฉันถึงจะหาเงินได้เยอะๆฉันจะต้องมีนิสัยแบบไหน ฉันจะต้องมีความรู้อะไรบ้างฉันต้องมีทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นที่ทำให้ตัวฉันเนี่ยไปถึงจุดๆนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหมั่นถามตัวคุณเองค่ะว่า คุณน่ะ ชนิดที่คุณจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะคู่ควรกับมาตรฐานใหม่ที่คุณตั้งเอาไว้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นลดน้ำหนักอย่างเงี้ย ถ้าโน้ตอยากลดน้ำหนักให้ได้ห้าสิบสามกิโลกรัมใช่ไหม โน้ตต้องมี mindset แบบไหน mindset ของโน้ตก็คือว่าอ่ะโน้ตจะต้องเลือกกินอาหาร ใช่ไหมเลือกกินอาหารที่ เอ่อไม่มีไขมันมากเกินไปใช่ไหมเป็นมีอาหารเป็นอาหารที่แบบดีต่อสุขภาพเนาะไม่ทอดอะไรเงี้ยอาจจะกินพวกสลัดเยอะขึ้นใช่ไหมดูแลสุขภาพหาความแล้วก็อาจจะแบบ มี mindset เกี่ยวกับนิสัยนะคะนิสัยว่าเออเนี่ยเราจะต้องออกกำลังกายอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งอืมใช่ไหม หรือแม้กระทั่งว่า เอ่อกินผักผลไม้ให้มากขึ้นเนี่ยถึงแม้ไม่ชอบก็ต้องกินอย่างนี้เป็นต้นเนาะ เอาล่ะ สิ่งที่เราทิ้งท้ายนะคะคือว่าให้คุณนะถามตัวคุณเองบ่อยๆว่า คนแบบไหนที่ฉันจะเป็นเพื่อคู่ควรกับมาตรฐานใหม่ของคุณ นะ คุณจะต้องพัฒนาทักษะอะไรบ้าง เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะ ไม่มีใครนะคะรู้ดีไปกว่าตัวของคุณ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณมีเวลานะคะให้คุณนะคะ ทบทวนในสิ่งที่โน้ตบอกไปเนาะเอากระดาษขึ้นมา มาเขียนนะคะว่าเอ๊ะเหตุผลอะไรที่ ฉันต้องมีเหตุผลให้มากพอว่าทำไมฉันถึงจะต้องเปลี่ยน จากจุดเดิมเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีขึ้น และทำไมฉันถึงจะต้อง มีเหตุผลอะไรที่ฉันได้แบบว่า ต้องได้มันมาเออฉันจะมีความสุขขนาดไหนถ้าฉันได้มันมาแล้วใช่ไหม และอะไรต่อไปก็คือจินฝึกจินตนาการใช่ไหมว่า จินตนาการถึงภาพอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นในสิ่งที่คุณปรารถนาเพื่อทำให้จิตใต้สำนึกของคุณทำงานนะคะ ข้อที่ห้าคืออะไรคะ พัฒนาทักษะนะคะคุณต้องถามตัวคุณเองว่า คุณจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงจะคู่ควรกับมาตรฐานใหม่ที่คุณตั้งขึ้นมา เนาะ เอาละ ห้าข้อที่โน้ตให้ไปนะคะคุณสามารถเอาไปใช้นะคะในกับทุกๆด้านที่คุณต้องการได้ได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะโน้ตก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่ตั้งใจฟังนะหวังว่าสิ่งที่โน้ตถ่ายทอดไปอะค่ะ จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณนะคะทำให้ คุณมี หน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโน้ตก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็ถ้า คลิปหน้านะคลิปหน้าโน้ต มีสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะก็คือว่า เมื่อกี้โน้ตบอกไปว่าเอ๊ะ คุณจะต้องสร้างทักษะอะไรใช่ไหม เออ โน้ตมีเคล็ดลับค่ะว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้เริ่มต้นจากศูนย์นะคะคุณสามารถนะ อันนี้เอาไว้คลิปหน้าเนาะว่าคุณสามารถ โมเดลลิ่งคนที่เขาสำเร็จนะคะว่าเอ๊ะเรามีเทคนิคในการโมเดลลิ่งคนสำเร็จยังไง เพื่อที่จะล่นระยะเวลาความสำเร็จของเรา นะเราไม่จำเป็นจะต้องไปลองผิดลองถูกนะคะ เอาไว้ติดตามต่อคลิปหน้าเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ